สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้ก็ยังมีเหรียญหลวงพ่อทวดที่ติดอยู่ในบ้านอีกหลายๆเหรียญนะครับ เดี๋ยวเช้านี้เรามาเริ่มจากเหรียญหยดน้ำเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ทางวัดช้างให้เนี่ยจะ ทำออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีพศระบุไว้นะฮะว่า สร้างในปีไหนอะไรยังไงนะครับ เหรียญก็จะเป็นเหรียญขนาดประมาณสักสามเซนนิดๆนะครับเนี่ยจากหูลงมานะครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับเหรียญนี้เป็นทองแดงรมดำที่ยังแบบ ไม่ผ่านการใช้นะครับ เห็นไหมฮะผิวยังลุ่งๆอยู่นะครับเพื่อน นี่นะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อทวดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบเหรียญที่ทำมานานนะครับ ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็น รูปของท่านอาจารย์ทิมนะครับเนี่ยนะฮะเขียนว่าท่านอาจารย์ทิมนะครับ แล้วก็มีพศอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็น สองห้าสามเจ็ดนะครับ เดี๋ยวเราซูมดูกันอีกที เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับเพื่อนๆ ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เหรียญที่เรียกว่าหยดน้ำก็เนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะ ลักษณะมีป่องกลมตรงนี้แล้วก็ แหลมขึ้นไปนะครับ เป็นเหมือนหยดน้ำที่หยดลงมาทีละหยดนะครับ เดี๋ยวเริ่มดูจาก ด้านบนก่อนนะครับ นี่นะฮะ เขาลวดลายก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี เป็นรูปหลวงพ่อทวดครึ่งองค์นะครับ คาถาก็คงเหมือนเดิมนะฮะ นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะครับ คาถาบูชาหลวงพ่อทวดนะครับ เห็นไหมฮะ ด้านหน้านี่แกะได้ก็ สวยงามคมชัดฮะ เม็ดตาเล็กๆยังเห็นเลยนะครับเพื่อนเห็นไหมฮะ นั่นนะครับ อันนี้เป็นทองแดงนะครับ แล้วก็รมดำนะฮะ ผิวยังลุ่งๆออกม่วงๆอยู่เลยนะครับ นี่ฮะ มี เส้นคอสวยๆนะครับ ริ้วจีวรคมๆชัดๆนะครับ สังคติสวยๆนะครับ ตัวหนังสือก็คมชัดนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อทวดนะฮะ วัดช้างให้นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะฮะ นี่นะครับ เป็นเหรียญที่น่าใช้อีกเหรียญหนึ่งนะฮะ เหรียญหลวงพ่อทวดเป็นเหรียญนิรันตรายนะครับ ปีไหนๆก็หยิบมาแขวนคอได้เลยนะครับ ขึ้นคอได้สบายใจทุกเหรียญนะฮะ เพราะท่าน นะฮะ คุ้มครอง ลูกหลานตลอดเวลานะครับ นี่นะฮะ วัดช้างให้ก็จะทำออกมาอยู่เรื่อยๆนะ ไปวัดก็เช่าหาบูชาได้นะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับเพื่อน เดี๋ยวด้านหลังเราเริ่มกลับไปที่ เต็มเหรียญก่อนนะครับ นี่นะก็ลักษณะประมาณนี้นะครับ ด้านบนสุดนะครับ ตรงห่วงนะฮะ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีห่วงนะครับแล้วก็มีรอยรูเจาะเนี่ยนะฮะคมๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับ ให้ลงมาก็จะมีพระคาถาอยู่บนศีรษะของอาจารย์ทิมนะฮะ นะเนี่ยนะฮะสี่ อักษรสี่ตัวนะครับ ก็เป็นรูป อาจารย์ทิมครึ่งองค์เหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะถึงจะเป็นเหรียญเล็กแต่ก็แกะเก็บรายละเอียดได้ดีนะเห็นไหมฮะมีเม็ดตา มีจมูกปาก ร่องแก้มต่างๆเส้นผม ชัดเจนนะครับเห็นไหมฮะเส้น สวยงามนะครับ นี่นะฮะ ด้านล่างนะครับก็จะเขียนว่า อาจารย์ทิมนะฮะ แล้วก็ฉายาของท่านนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีพศ ต่อด้านหลังตลอดนะครับเนี่ยนะฮะ เหรียญนี้ก็มีพศ ทำให้เราสะสมง่ายนะครับเพื่อนรู้ว่าสร้างตอนปีไหนนะครับ เนี่ยนะสองห้าอ๋อสามเก้านะครับเพื่อนๆไม่ใช่สามเจ็ดนะฮะสามเก้านะครับ ก็ประมาณเกือบสามสิบปีละนะฮะ อีกสามปีนะครับก็สามสิบปีแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ถือว่า มีอายุเหรียญพอสมควรนะครับ เนี่ยนะฮะ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ เส้นต่างๆนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวดูขอบตัดสักนิดนึงนะครับ ขอบตัดเป็นตัดครึ่งๆนะฮะไม่ขาดทีเดียวนะครับเห็นไหมฮะ ครึ่งเดียวแล้วก็มีครึ่งหนึ่งเป็นริ้วคลื่นอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับ เนี่ยนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับตัดไม่ขาดทีเดียวนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยนะมีขมตรงนี้แล้วก็ริ้วขึ้นเหมือนหักอยู่ตรงนี้นะครับ กดมาแล้วก็หักครึ่งนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญหยดน้ำหลวงพ่อทวดปีสามเก้าวัดช้างให้นะครับปัตตานีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเจอก็บูชาขึ้นคอได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับเพื่อนวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ